นี่อะไรวะเนี่ยอัปเดตใหม่เต็มเลยว่ะ ดูดิ
<laughs> คงตกใจสินะพ่อหนุ่มน้อย เดี๋ยวข้าจะช่วยพาเจ้าไปล่าวิญญาณเอง
มึงใครเนี่ย
โอ๊ตโอ๊ตเอง
วัดไหนวะ
โอ๊ตเด็กวัด <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่ จริงๆแล้วข้าน่ะคือ
เอาแล้วเป็นใครอ่ะใครเนี่ย <laughs>
ครูบา
บาร์ไหน
บุญชื้น ช่วงนี้เล่นน้ำตกขับเจ็ตสกีบ่อยไปหน่อยเลยต้องปกปิดตัวตน ตอนนี้ร้านไก่หมดเป็นเป็ดแทนแล้วกัน
ครูบาเป็ดเออ
พกของขลังมาเต็มตัววันเนี้ยเดี๋ยวเองดูข้า
ได้ได้ได้
นี่บารมีหลวงปู่ทวด แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายลูกประคำหยินหยางช่วยสมานบาดแผลใจ
ไป
ไปพร้อมลุย <laughs> นี่เหรอสถานที่จริง ไหนเองลองเล่ามาสิว่าที่นี่มีประวัติอะไรฮะไอ้หนุ่ม
บ้านอยู่ไหนยังหาบ้านไม่เจอ
<laughs> มืดชิบหายมองอะไรก็ไม่เห็นอาจารย์มีของขลังมากมายจะมามอบให้เองนี่
<laughs> นี่หลังนี้ปะ อะไรอ่ะ
พระปิดตา มีเอาไว้ช่วยในการหลบซ่อน ขนาดพระยังปิดตากูก็ปิดตาม <laughs> ลำเวล
มีกล้องสองตัวเลยวะ
เดี๋ยวพระอาจารย์ขอใส่ชุดเบญจภาคีก่อนเซตนี้เบญจภาคีห้อยเต็มคอนี่ช้างจากวัดแจ้งเด็กวัดหลอกซื้อมาห้าสิบบาทบังคับซื้อกูสองตัวด้วยแต่ซื้อตัวเดียวก็ไม่ยอมเป็นแม่ลูกกัน <laughs> เอาเว้ย สภาพไอโอ๊ตเด็กวัดแม่งน่ากลัวกว่าผีอีก
<laughs> เดี๋ยวครูบาเปิดไมค์คุยกับผีแล้วก็ได้ได้รู้ว่าอยู่ห้อง
ได้ได้ วิญญาณร้าย อยู่ในนี้หรือเปล่า เผชิญหน้า มาเจอกับครูบาหน่อย
เฮ้ยมึงต้องถือไอ้นี่ถึงจะพูดกับมันได้อะไอ้เครื่องอะวิทยุเพื่อน
ถือยังไงอะ
มีที่ทำพิธีด้วยว่ะ
อะไรนะ
ที่ทำพิธีอะแบบอัญเชิญซาตานอะ
เฮ้ย ไอโอ๊ตไอโอ๊ต
<laughs>
โอ๊ตอยู่ไหน
อะไรวะอะไรวะอยู่ข้างล่าง มี
ไอโอ๊ต
มีอะไร
มันเล่นครูแล้วกระดูกกระดูกตะกี้ตะกี้ครูบาจ้องกระดูกมันล่อครูบาเลย
แล้วกล้องไปไหน เก็บได้ปะ
เก็บเลยเก็บเลยตะกี้จ้องกระดูกหน่อยเดียวมันล่อเลยว่ะ
เก็บไม่ได้วะอยู่ห้องนี้วะหรือห้องกระดูกวะ
ไม่ทราบเหมือนกันตะกี้ครูบากำลังจ้องกระดูกอยู่อ่ะมันล่อเลยอ่ะ
เก็บแล้ว ไปเอาเอากล้องตั้งไว้ที่ห้องห้องตรงกระดูกได้ปะ แต่มันไม่มีเลยอะอุณหภูมิตรงนี้มันสิบแปดสิบเก้าปกติเว้ย
อ๋อเสียงที่มันเล่นครูบามาจากห้องนี้น่ะ ได้ยินไหมวิญญาณร้าย Show yourself Show yourself เราพูดพาย show yourself ที่นี่อุณหภูมิค่อนข้างที่จะ
หนาวหนาว
หนาวมากเลย Where are you? Show yourself. What? Talk again. Who are you? What is your name? How old are you?
แมรี่คาเล่แมรี่คาเล่
มันตอบมันตอบ Nice ยอดเยี่ยมมากวิญญาณร้าย
มันตอบก็ออกมาเพื่อนออกมาออกมาได้แล้ว
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ได้แล้ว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 ครบแล้ว <laughs> กูบา กูบา
ไม่ต้องกลัว เรื่องเล็กน้อย
มาเรียเลย
พระปิดตา ไอ้โอ๊ต
ฮะ
ไปเอาเสาเข็มมา อาจารย์ทำพิธี ปรากฏกายของเจ้าออกมา
โอเคมาดู something แล้ว
Open the door show yourself and kill ไอ้โอ๊ตเด็กวัด คิวโอ๊ตเด็กวัด คิวโอ๊ต คิวคิวคิว ด้วยพระบุตรพระจิตและพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ครูบาขอสั่งให้เจ้าคิว now ออนไลน์ มันดื้อไม่ยอมฟังว่ะ
งั้นงั้นกูคุยอยู่นี้ก่อนแล้วกัน
เอาโอ๊ต
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอโอ๊ตอย่าวิ่ง
กูกูมีเวทมนต์คาถากูก็ซัดกับมันดิ
You can speak now.
Show yourself
Do something.
Show yourself ดิ
Show yourself. Show yourself. Show yourself. บาร์เล่คาลี่หลวงพ่อขอสั่งให้เจ้า ปรากฏกาย Show yourself บาร์เล่คาลี่ บาร์เล่กูคุยกับใครวะไม่เห็นตอบไปทีวะ บาร์เล่ บาร์เล่ บาร์เล่คาลี่
ออกยากมากเลยอ่ะ
โอ้กูเจ็บคอเนี่ยมันยังไม่ออกสักทีอะเฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
อะไร ฮะ
เปิดประตู มาดูไอโอ๊ตไอโอ๊ต
อะไร
เอ็งดูนี่
อะไรอ่ะ
กางเขนขาด
เฮ้ยไปเถอะ
ไอโอ๊ตมึงจะไปไหน
มันออกมาแล้วเราโดนกางเขนแล้วไงไปเถอะ
มึงไวนะไอโอ๊ต กางเขนขาดต่อไปต้องหนีจากการล่าเป็นหน้าที่เองแล้วโอ๊ต
ไปเถอะไปเถอะกลับบ้านดีกว่า
หลวงพ่อหลวงพ่อทำภารกิจสำเร็จแล้วในการทำกางเขนต่อไปเป็นตาเอง เองเข้าไปยืนล่อมันโอเคนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะใช้กางเขนช่วยปัดเป่าให้ตอนที่มันมา เองไม่ต้องกลัว หลวงพ่อมีนี่ พระปิดตาเองเอาไว้ใช้
ฮะ โอเค
มันอยู่ในห้องขวามือ นั่นแหละคือแหล่งซ่อมสุมของมันใช่
ห้องนี้เหรอ มันอยู่ห้องซ้ายเปล่าเนี่ยน้ำมันดำแล้ว
อ๋อตะกี้มันเข้าไปล้างหน้า หลวงพ่อยืนรออยู่หน้าห้องไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเปิดประตูให้
เลขแครี่ Show yourself. Show yourself.
Show yourself.
Show yourself.
Show yourself. You can talk to me.
You can talk to me.
You can do something.
You can do something.
ไอโอ๊ต
Do something.
Do something.
เอ็งได้เอากล้องมาหรือเปล่าอ่ะ
เอามากล้องถ่ายรูปอะ
ถ่ายมันไว้ให้ได้นะ หลวงพ่ออยากเห็นหน้ามันหน่อยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโยนของว่ะ มันโยนหนังสือซ้ายมืออะ
You angry?
You angry?
Show yourself.
Show yourself. Show yourself.
Show yourself.
Fuck you very clearly.
Fuck you very clearly. Do something.
Do something.
Do something.
Do something. You can do something.
You can do something.
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวงหลังโอ๊ต
Show yourself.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  You can turn the right.
You can turn the right.
Turn the right.
Turn the right. มันไม่ออกว่ะ มึงต้องไปอยู่ไกลๆเพื่อน
โอเค โอเค
Show yourself.
Show yourself. Fuck you.
Fuck you. You angry?
You angry? You can show yourself.
You can show yourself.
You can do something.
You can do something.
Do something.
Do something. มันไม่ดูเหี้ยอะไรเลยวะ
ร้องเพลงมันฟังได้โอ๊ต
เราเล่นแครี่
เราเล่น You can
do something.
do something.
Do something.
Do something.
Show yourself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 . Where you
Where you Where you from เหี้ยอะไร
Where you from เหี้ยอะไร
Where you from อะไรอยู่ไหนแล้วนะไปแล้วเหี้ยไปเถอะมันไม่ออกมาว่ะ
Where you from อะไรอยู่ไหน
เดี๋ยวหลวงพ่อเองเฮ้ยไม่ตา
ไปเหรอกูมากูมาเป็นกูมาเป็นกูมา ครูบา ครูบากูบอกแล้วให้กลับบ้าน ครูบาไม่ฟังอ่ะ ไม่รอดด้วยอ่ะครูบา ครูบาไม่ฟัง
อ้าวว่าไงโอ๊ตกลับมาแล้วเหรอ
เอ้ กลับมาแล้วครับพี่
<laughs>
ครูครูบาไม่ฟังไง
ครูบากำลังเอ่อเล่นซ่อนแอบในตู้เจอพระปิดตาปิดเข้าให้ ไม่ได้กลับบ้านเลยโอเควันนี้ ผมกับคุณสไปแล้วเกม phasmophobia นะนานๆทีจะมาหนหนึ่งน่าจะครบปีหนึ่งแล้วมั้งตั้งแต่คลิปในตอนนู้นน่ะ น่าจะผ่านมาครบหนึ่งปีแล้ววันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมแบบยันคาถาเต็มที่เลยก็หวังว่าชอบคลิปนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นสมาชิกซาวาดะยอดนักดองด้วยวันนี้ผม ครูบาบุญชื้นนะครับหรือว่าครูบาเป็ดอะไรก็แล้วแต่กับคุณสไปซ์ขอเล่นตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับไปละเจอกันปีดีปีดี